การแพทย์แผนไทยเป็นการแพทย์ที่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ครอบคลุมทั้งด้านเวชกรรมไทย เภสัชยกรรมไทย การผดุงครรภ์ไทย และการนวดไทย ถือเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรียกได้ว่าเป็นการแพทย์ดั้งเดิมของประเทศไทย โดยในกลุ่มประเทศอาเซียนแต่ละประเทศ ต่างมีการแพทย์ดั้งเดิม ที่มีการพัฒนาแต่สมัยโบราณ และยังคงมีการใช้สมุนไพรในการรักษาเช่นเดียวกับประเทศไทย นำไปสู่ความก้าวหน้าในการผสมผสานทางด้านการแพทย์ดั้งเดิม เข้าในระบบการบริการสุขภาพ แผนกการแพทย์แผนไทย กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชน โรงพยาบาลสิงหนคร จัดให้มีหน่วยงานการบริบาลฟื้นฟูมารดา ในระยะก่อนตั้งครรภ์ ระยะตั้งครรภ์ ด้วยการให้ความรู้มารดา ในเรื่องของการบริหารร่างกายในระยะการตั้งครรภ์พร้อมกับการแนะนำการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อีกทั้งยังมีการบริบาลฟื้นฟูมารดาระยะหลังคลอด ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย การอยู่ไฟแบบโบราณ ทับหม้อเกลือหลังคลอด ถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ เป็นกระบวนการดูแลมารดาหลังคลอดบุตร เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูจากความเหนื่อยล้า เนื่องจากระหว่างตั้งครรภ์ กระดูกสันหลัง และกระดูกเชิงกราน จะทำหน้าที่รับน้ำหนัก จึงเกิดการขยายตัว ส่งผลให้สรีระของมารดามีการขยายตัวขึ้นตามน้ำหนัก และอายุการตั้งครรภ์ การอยู่ไฟแบบโบราณทับหม้อเกลือ จะช่วยทำให้ร่างกายของมารดากลับคืนสภาพปกติได้เร็วที่สุด โดยการใช้ความร้อนเข้าช่วย ทำให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณหลังและขา ที่เกิดจากการกดทับขณะตั้งครรภ์เกิดการคลายตัว ช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวได้เป็นอย่างดี
สำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่จะมาอยู่ไฟเนาะหรือว่ามีความสนใจในเรื่องของการทับหม้อเกลือนะคะ ก็ประโยชน์ของการทับหม้อเกลือเนี่ยจะช่วยหลักๆสำคัญเลยก็คือหนึ่งช่วยในเรื่องของให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่สองก็คือทำให้หน้าท้องเนี่ยกระชับ เพราะว่าเวลาหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเรามีการตั้งครรภ์หน้าท้องเราขยายมากขึ้น หน้าท้องของผู้หญิงเนี่ยก็คือแบบจะแบบจะย้อยย้วยไม่กระชับ การการทับหม้อเกลือเนี่ยจะช่วยให้หน้าท้องเนี่ยกระชับมากขึ้นไอ้ตัวนี้จะเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ ข้อต่อไปถัดไปก็คือ ทำให้ อ่ารู้สึกว่ามารดาหลังคลอดเนี่ยจะมีรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่าการตั้งครรภ์กับหลังคลอดเนี่ย จะมีอาการปวดหลัง เพราะว่าในน้ำหนักของการตั้งครรภ์ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือคุณแม่เนี่ยต้อง ให้นมลูกทุกสองชั่วโมง ฉะนั้นการพักผ่อนเนี่ยก็จะไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็จะทำให้นอนหลับแบบไม่ต่อเนื่องไม่สนิท ถ้ามาอยู่ไฟหลังคลอดเนี่ยก็จะทำให้การนอนหลับเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อเนื่อง แต่ทำให้นอนหลับสนิทมากขึ้น แล้วก็ผ่อนผ่อนคลายมากขึ้น และจะรู้สึกเบาตัว ค่ะ
ส่วนขั้นตอนการอยู่ไฟแบบโบราณ ทับหม้อเกลือหลังคลอด เริ่มด้วยการนวดให้ทั่วร่างกาย เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ต่อด้วยการประคบสมุนไพรที่บริเวณหน้าท้อง หลัง สะโพกและขา ประมาณ สามสิบ นาที เพื่อผ่อนคลายและเพื่อลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ จากนั้นทำการเข้ากระโจมทับหม้อเกลือ ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาที จะช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ ขับน้ำคาวปลา กระชับหน้าท้องและสลายไขมัน โดยมีส่วนผสมจากสมุนไพรว่านชักมดลูก ว่านนางคำ ว่านมหาเมฆ ไพร การบูร เกลือตัวผู้ ใบส้มป่อยและใบพลับพลึง ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเป็นการให้ความรู้พร้อมกับให้คำแนะนำ หลังจากที่ได้ทำการอยู่ไฟแบบโบราณ ทับหม้อเกลือหลังคลอด พร้อมกับวัดรอบเอว เพื่อเปรียบเทียบขนาดของรอบเอวก่อนและหลังรับบริการ นอกจากนี้การอยู่ไฟยังช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี ทำให้อาการหนาวสะท้านที่เกิดจากการสูญเสียเลือด และน้ำคาวปลาหลังคลอด มีอาการดีขึ้น ช่วยปรับสมดุลร่างกายในตัวมารดาให้เข้าที่ และที่สำคัญช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็ว และช่วยให้ปากมดลูกปิดได้ดี เพื่อป้องกันการติดเชื้อในโพรงมดลูกหลังคลอด สำหรับกระบวนการและขั้นตอนการอยู่ไฟโบราณ ทับหม้อเกลือนั้น ใช้ระยะเวลาติดต่อกัน ห้า วัน วันละ สอง ชั่วโมง สำหรับอัตราค่าบริการนั้น เพียงครั้งละ ห้าร้อย บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่งานแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลสิงหนคร หรือโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า ต่องานแผนไทย สามหนึ่ง